วันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม หกสี่ นี้ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับประชาชน สาม กลุ่มหลักๆ ซึ่งเป็นเงินเบี้ยยังชีพ เงินช่วยเหลือ และเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนตุลาคม หกสี่ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในแต่ละกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุประจำเดือนตุลาคม หกสี่ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท ยังคงได้ในอัตราเดิมตามขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าอาจจะมีการปรับหลักเกณฑ์การแจกเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งทางภาครัฐก็ออกมายืนยันแล้วว่า ยังไม่มีการปรับหลักเกณฑ์แต่อย่างใด ยังคงจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุให้กับผู้ได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม ก็คือประมาณ สิบ ล้านคนทุกเดือน ส่วนที่มีข่าวออกมานั้นเป็นเพียงข้อเสนอของคณะกรรมการบางท่านเท่านั้น ยังไม่ได้เป็นมติที่ประชุม หรือว่าถ้าจะดำเนินการจริงๆก็ต้องผ่านขั้นตอนการพิจารณาอีกหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับ เบี้ยผู้สูงอายุยังคงรับเหมือนเดิม ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์แต่อย่างใด ทีนี้หลายท่านก็ บอกว่าเห็นมีข่าวลือว่าจะขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกคนบ้าง จะขึ้นเป็น สามพัน บาทบ้าง ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ณ ตอนนี้ยังไม่มีการพิจารณาหรือว่าอนุมัติการปรับขึ้นเบี้ยผู้สูงอายุแต่อย่างใด ก็สถานการณ์โควิดก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่นะครับ ตอนนี้งบประมาณนั้นก็ต้องจัดไปดูแลในเรื่องของการสาธารณสุขและการฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นหลักก่อน ส่วนเบี้ยผู้สูงอายุจะมีการปรับขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอหลังโควิดคลี่คลายไปมากกว่านี้ ก็น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาล แต่ยืนยันว่ายังจ่ายเหมือนเดิม ยังไม่มีการปรับหลักเกณฑ์จ่ายเฉพาะบางคนแต่อย่างใดสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ และกลุ่มที่สองที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคมนี้ ก็คือกลุ่มผู้พิการ ซึ่งกลุ่มผู้พิการก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มย่อย กลุ่มย่อยที่หนึ่งก็คือผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้รับเบี้ยความพิการคนละ หนึ่งพัน บาท โอนเข้าบัญชีเหมือนเช่นทุกเดือน กลุ่มย่อยที่สองก็คือ ผู้พิการที่อายุเกิน สิบแปด ปี ก็จะได้รับเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชี แปดร้อย บาท คือถ้าก่อนหน้านี้อายุต่ำกว่า สิบแปด ได้ หนึ่งพัน บาท พออายุ สิบแปด ขึ้นไปก็จะได้ แปดร้อย บาท และกลุ่มย่อยที่สามก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีผู้พิการ คนละ แปดร้อย บาท และก็จะได้เงินพิเศษอีก สองร้อย บาท โอนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนของผู้พิการ ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เมื่อเงินเข้าก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้พิการไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และกลุ่มหลักที่สามที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคมนี้ ก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนตุลาคม หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคน ซึ่งก็จะได้ทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ จนกว่าลูกหลานจะอายุ หก ขวบ รวมถึงผู้ที่เพิ่งไปลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้ และก็มีการอนุมัติและโอนเงินให้เพิ่มเติมทุกเดือน ซึ่งเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วท่านก็จะได้รับเงินย้อนหลังเริ่มตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียน สมมุติไปลงทะเบียนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม และเพิ่งได้รับการอนุมัติโอนเงินในเดือนตุลาคมนี้ ก็จะได้รับเงินย้อนไปตั้งแต่พฤษภาคมนะครับ เดือนละ หกร้อย บาท ก็คูณกันไปว่าได้ย้อนหลังกี่เดือน ย้ำนะครับว่าเริ่มต้นได้เงินตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียน